ไม้ที่ผมใช้ทำตู้ทำโต๊ะทำเตียงหรือแม้กระทั่งทำเขียง ผมได้มาจากที่ไหน เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยที่พี่ๆถามกันเข้ามาเยอะมากครับ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมใช้ในคลิป ผมได้มาจาก Interwood อย่างงานชิ้นนี้เป็นตู้เก็บของ โดยผมจะใช้เป็นไม้อัดเบิร์ชในการทำทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าคนที่ดูคลิปฝรั่งจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นไม้อัดขาวๆใช่ไหมครับ มันก็คือไม้อัดเบิร์ชตัวนี้แหละครับ ส่วนเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะดีที่สุดในตลาดเลยนะ จุดเด่นหลักๆ คือการวางสลับของวีเนียร์ทุกชั้นเนี่ยจะเป็นไม้เบิร์ชทั้งหมดเลยครับอ่ะถ้าพูดกันตรงๆง่ายๆก็คือไส้ในมันอ่ะมันจะเป็นไม้เบิร์ชเกรด A ทั้งหมดเลย ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆครับ แต่น้ำหนักก็เยอะเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ไม้พวกนี้ก็จะใช้ในการตกแต่งภายในที่เป็นงานแบบพรีเมียมคุณภาพสูงเนี่ยครับ บางคนก็เอาไป ซี เอ็น ซี หรือไปเลเซอร์ รวมถึงการทำ jig ต่างๆเนี่ยครับ อย่างของผมก็มีทำ jig อยู่ และอีกหนึ่งข้อดีของไม้อัดเบิร์ชนี่ก็คือสันหรือขอบของไม้เนี่ยเขาจะแน่นสวย คือแบบเรียงเป็นลายเส้นเลยครับ เราสามารถโชว์ตรงนี้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องปิดขอบด้วยวีเนียร์หรือแบบหาไม้จริงมาปิดเงี้ยครับ อันนี้ผมชอบนะ คือมันมันสวยเป็นศิลปะดีครับ ส่วนเรื่องกันน้ำนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเขาผลิตด้วยกาวที่กันน้ำปลอดสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้เนาะ และมีผล test ด้วยการต้มน้ำเดือดร้อยองศา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันไม่บวมน้ำแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับ ข้อมูลผมแน่นใช่ไหมวันนี้ เดี๋ยวเรามาทำตู้กันต่อเลยครับ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไม่ใส่ฝาปิดด้านหน้านะ แต่มันดูโล่งๆไป เดี๋ยวเพิ่มลูกเล่นให้เขานิดหน่อย ก็คือจะทำเป็นบานเลื่อนแบบโบราณเลยครับเซาะร่องด้านบนด้านล่าง แล้วก็ใช้ลิ้นไม้เนี่ยเป็นแกนยึดในการเลื่อนประตูครับ ง่ายๆเลย ส่วนการทำสีผมจะใช้เป็นระบบแลกเกอร์สูตรน้ำ เพราะว่าไม้อัดเบิร์ดเนี่ยเขามีสีขาวอมเหลืองนิดหน่อย คือมันสวยอยู่แล้วครับ ไม่อยากให้มันเข้มไปกว่านี้ เลยเลือกใช้เป็นสูตรน้ำ ก็ให้เราลง sealer สำหรับรองพื้นก่อน สอง รอบ ทับหน้าด้วยแลกเกอร์อีก สอง รอบ จบเลยครับ ไม่ยากเลย สีไม้ก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ก็ไม่มากครับ จะออกสไตล์แบบมินิมอลครับ แต่ไม้อัดเบิร์ดนี่ลายเขาสวยจริงๆนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังแม้กระทั่งขอบ อย่างในคลิปเนี่ยผมใช้เป็นเกรด เอ เอ ความหนา สิบแปด มิล ถ้าใครอยาก save งบลงมาหน่อยก็ใช้เป็นเกรด บี บี ได้ครับ สวยเหมือนกันแต่อาจจะมีตำหนิหรือตาไม้นิดหน่อย ความหนาของแผ่นไม้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ สาม ถึง ยี่สิบห้า มิลเลยครับ แต่ถ้าเป็นเกรด บี บี เนี่ยจะมีความหนาแค่ เก้า สิบห้า แล้วก็ สิบแปด มิลครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตู้เก็บของจากไม้อัดเบิร์ด สวยถูกใจมากครับตัวนี้ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่าไม้ที่ผมใช้ในคลิปเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมได้มาจาก Interwood ครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สนประสาน ไม้พาราประสาน ไม้สักประสาน ไม้โอ๊ก ไม้แอช ไม้เชอร์รี่ ไม้เมเปิลทุกอย่างนะครับที่ผมใช้ทำเขียงหรือทำเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นของ Interwood ทั้งหมด เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับผม